แม่พามาดูผลงานนะคะ แม่ก็ว่าเอ๊ะเสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก ว่าทำไมเด็กน้อยจะเก่งขนาดนี้ ออกมาจากที่แม่ขังไว้อะค่ะ ลงมาอย่างนี้นะ และอีกคนนึงนู่นไปอยู่ข้างล่างนู่น ไม่รู้ว่าใคร น่าจะเป็นทองไม่ทองมีก็ทองมาก แล้วก็มาดูนะคะว่าใครเป็นคนทำให้น้องออกมาได้ คนนี้ค่ะ หรือพี่ทองเอก แม่กำไรทองนั่งลุ้นอยู่ข้างใน แม่ก็ว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆจะเก่งขนาดนี้ออกมาได้ ที่ไหนได้คนนี้เอง พ่อแม่ก็เอาไม้ กั้นค่ะ แม่ก็มีไม้กั้นอีกทีหนึ่ง ขึ้นมาลูกขึ้นมา ใครอยู่ข้างล่าง อันนี้ทองแท่งนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ และนี่ทองแท้ ขึ้นมาเดี๋ยวตกบันไดเหมือนทองแท้เมื่อตอนบ่ายนะลูกนะ เหมือนตกบันไดเหมือนทองแท้เมื่อวานนี้นะลูกนะ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ดูนะคะ เด็กน้อยจะขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาขึ้นมาดีกว่าค่ะ ดูสองคนนี้ สองคนนี้รอลุ้น แม่พามาดูเด็กน้อยนะคะ แม่เผลอแป๊บเดียวลงมาสำรวจข้างล่างกันแล้วค่ะ ตอนแรกแม่ก็นึกว่าเอ๊ะกำไรทองกับทองเอกทำอะไรเสียงโครมคราม อ๋อเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยลงมา เด็กน้อยลงมาสองคน แม่กำไรทองคอยดูลูกค่ะ เขาจะคอยดูลูกนะ ดูความน่ารักของทองเอก กับกำไรทองนะคะ พอดีเมื่อกี้เด็กๆปั่นป่วนตรงโต๊ะแม่จับออกมา พอแม่จับออกมาร้อง ร้องทีนี้พากันมาลุมดูเด็กๆใหญ่เลยค่ะ เด็กๆสำรวจกันนะ เด็กน้อยเดินสำรวจ เดี๋ยวแม่คงต้องเอาอีกสองคนลงมาด้วยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าให้เขาอยู่ตรงบันไดแล้วเดี๋ยว สองคนนี้อยู่บันไดค่ะ ไม่กล้าลงเหรอลูก ฮะ หนูสองคนไม่กล้าลงใช่ไหม แต่แม่เอาลงนะลูกนะ